วันนี้เราจะมาตี ปลานานะครับ อยู่นี่นะครับปลานา ปลานาของเรา ก็ โอเคนะครับ นี่นะครับ ของเรา วันนี้เราก็จะมาลุยหมายนานะครับ น้ำก็ค่อนข้างที่จะขุ่นหน่อย แต่เราก็จะมาลอง ดูว่าเราจะได้ตัวไหม เหมือนน้ำจะขันเลยนะเนี่ย มีตัวหรือเปล่า ต้องลองครับ ของมันต้องลอง โอ้ มันจะมีปลาให้เราไหม ค่อนข้างที่จะ แฉะอยู่นะ จะตีได้หรือเปล่าเหยื่อเหยื่อยาง ลองเปลี่ยนเหยื่อ เราจะเป็นลองเป็นเหยื่อยางเราจะตีน ในหนองนู้น หนองข้างหน้าเรา จะเป็นหนอนยางคงจะตีไม่ถึง กบยางซื้อมายังไม่ได้ตัวเลยนะครับเนี่ย ยางซื้อมายังไม่ทันได้ตัวเลย ตีส่วนลมด้วย คงจะฟู่น่าดูเลยนะครับ น้ำคันด้วยไหมเนี่ย นั่นเรียบร้อยครับไม้แรก ก็ยังไม่ตีแล้วกัน ตีไม่ได้ ผมว่าผมจะขัดนะนะ แต่ก็น่าตีนะน่าสนใจ ลองดูสักไม้สองไม้ ตีไม่ถึง ลมแรงนะครับ เออ กลัวนะแต่ว่ามันไม่กิน เหยื่อนะครับ ได้แล้วนะครับหนึ่ง หนึ่งตัว
ก็เดี๋ยวรอชมแต้มต่อไปนะครับ
อืมอืมอืมโดนดิโดน โดน โดนเขานะครับ โดนนะครับ โอ้ยโดนโดน โดนนะครับ อ๋อ เอาเรื่องนะครับ ตีไปตรงนู้นนะครับเพื่อน พอตีไปปุ๊บ เหยื่อติดกิ่งไม้แล้วคราวนี้ตกลงมาแบบเบาๆนะครับมันก็จุ๊บเลยเราก็ส่งสายหน่อยนึงเราก็วิทย์เลยครับ โอ้ นึกว่าจะไม่กัดแล้วน่าจะเป็นตัวที่ตามมาตอนนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอ้โห เหยื่อตัวนี้ก็ไม่ใช่เหยื่อ เหยื่อเหยื่อจะพังนะครับก็ ใช้งานได้ครับ เออ โอเคนะครับ แต้มที่สามนะครับ ก็ โอเคนะครับวันนี้ก็ ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับนี่ครับหมายของผมเนาะวันนี้ก็ตีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับก็ได้ตัวนะครับ นี่นะครับ โอ้สามแต้มนะครับวันนี้ พอละ ไปซ่อมรถกลับมาแล้วก็มีเวลาเราก็จะกลับสักหน่อยไป โอเคกลับบ้านกันดีกว่า ไป อุ้ย
เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ